ผมฝัน เสียงของกันดังขึ้นในห้องนั่งเล่นขนาดเล็กของบ้านเช่าเก่าๆ เขาเล่าให้เพื่อนร่วมบ้านฟังด้วยสีหน้าซีดเผือด ดวงตาไร้แววราวกับยังไม่ตื่นจากฝันนั้นจริงๆ เมื่อคืน ผมฝันว่า ผมตื่นขึ้นมากลางดึกในห้องของตัวเอง ไฟยังเปิดอยู่ทุกดวง แต่ข้างนอกหน้าต่างมืดสนิท ผมนั่งอยู่บนเตียง แล้วจู่ๆ ก็ได้ยินเสียงคนเดินวนไปมาอยู่ข้างนอกห้อง เสียงฝีเท้าแปลกๆ เหมือนลากขา ลากยาว แกรก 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 ผมคิดว่าเป็นแก๊งแมวจรจัด แต่พอมองลอดช่องประตูออกไป กันหยุดหายใจไปชั่วขณะก่อนพูดต่อเสียงเบา มันไม่ใช่แมวครับ มันเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง หัวตกมากองกับพื้น ผมเห็นเธอก้มเก็บหัวตัวเองขึ้นมา แล้วเอามาประกบที่คอ เพื่อนบ้านเงียบกริบ ไม่มีใครพูดอะไร มีแต่เสียงลมหายใจหนักๆของกัน ผมสะดุ้งตื่นด้วยเหงื่อท่วมตัว มันชัดเจนมากเหมือนของจริง ผมรีบลุกมานั่งตั้งสติ แต่เขาหยุดอีกครั้งก่อนจะพูดช้าๆชัดๆ ผมยังอยู่ในห้องเดิม แต่อะไรหลายอย่างเปลี่ยนไป มันเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่กลิ่นมันเหม็นเน่าเหมือนศพอับๆ ผนังมีรอยเล็บขูด แล้วก็มีเงาเดินผ่านหน้าห้อง ทั้งที่ไม่มีไฟส่องจากข้างนอกเลย ฝันในฝันเหรอเพื่อน เพื่อนคนหนึ่งถาม กันพยักหน้าเบาๆ ผมรู้ตัวว่าฝันอีกชั้นหนึ่ง เลยพยายามตื่นให้ได้ ผมตะโกนสุดเสียง บีบแขนตัวเองจนเลือดซิบ แล้วผมก็ตื่นอีกครั้ง เขากลืนน้ำลายเหนียวหนืด คราวนี้ผมตื่นขึ้นมาในห้องนอนที่ตัวเองจริงๆ ผมโล่งใจมาก รีบลุกออกมาเปิดประตูจะออกจากห้อง เขาเงียบไปอีกครั้งพร้อมเสียงฝนที่เพิ่งเริ่มตกด้านนอก ประตูเปิดไม่ได้ครับ มันล็อกจากข้างนอก ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในบ้าน ผมตะโกนขอความช่วยเหลือ ก็ไม่มีเสียงตอบ ผมวิ่งไปที่หน้าต่างเปิดม่านออก เขาตัวสั่น ข้างนอกไม่มีอะไรเลยครับ มันว่างเปล่า เป็นสีดำสนิท เหมือนห้องทั้งห้อง ถูกตัดขาดออกจากโลกจริงๆ แล้วจู่ๆ ประตูห้องก็เปิดเองช้าๆ เสียงลมพัดวูบเข้ามาทางหน้าต่างทำให้บรรยากาศในห้องเย็นเยือก มีตัวอะไรบางอย่างคลานเข้ามา มันไม่มีหน้า ไม่มีปาก ไม่มีตา มีแต่เสียงหัวเราะ เสียงที่ผมไม่เคยลืม เสียงนั้นบอกว่า แกคิดว่าแกตื่นแล้วงั้นเหรอ กันหลับตาลงแน่น พูดช้าๆ ชัดๆ แล้วผม ก็ตื่นอีกครั้ง ในโรงพยาบาล เพื่อนทุกคนเริ่มขนลุก มีหมอมาล้อมตัวผม บอกว่าผมหัวใจวายตายไปแล้วเกือบ2 นาที ก่อนฟื้นขึ้นมา หมอบอกว่าผมร้องไห้ กรีดร้องตอนอยู่ในสภาพหมดสติ คล้ายคนเห็นอะไรที่เลวร้ายมาก ผมคิดว่าผมตื่นแล้วจริงๆ เขาหยุด แล้วมองทุกคนทีละคน จนผมสังเกตเห็นว่า คนไข้ทุกคนในห้องนอนรวม ไม่มีเงาครับ ผมลองหันไปมองเงาตัวเองในกระจกที่ปลายเตียง ไม่มีครับ ผมไม่มีเงา แล้วคนไข้เตียงข้างๆ ก็หันมามองผม ยิ้มกว้างจนหูฉีกถึงข้างแก้ม แล้วพูดว่า ยังไม่ตื่นอีกเหรอ กันพูดเสียงสั่นจนแทบไม่เป็นคำ ผมเลยกรี๊ดสุดเสียง แล้วผมก็ตื่นอีกครั้งบนเตียงที่บ้าน เสียงเงียบไปนาน ก่อนเขาจะพูดประโยคสุดท้าย แต่ครั้งนี้ผมไม่กล้าเช็คว่าผมตื่นจริง หรือยังฝันอยู่ หลังจากคืนนั้นกันไม่กล้านอนอีกเลย เขาฝืนตัวเองให้ตื่นตลอดทั้งวันทั้งคืนโดยไม่แตะเตียง ไม่หลับตา ไม่แม้แต่จะกระพริบตานานๆ แต่ร่างกายของคนเราทนได้ไม่นาน ในคืนที่3กันเผลอหลับขณะนั่งพิงผนัง ใบหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำตาและคราบเลดจากการจิกเล็บเข้ามือ เพื่อไม่ให้ตัวเองหลับ แล้วเขาก็ฝันอีกครั้ง คราวนี้เขาตื่นมาในห้องนอนของตัวเองเช่นเคย แต่ไฟทุกดวงดับหมด ห้องมืดสนิทจนแทบมองไม่เห็นอะไรเลย เสียงนาฬิกาติ๊กติ๊กดังชัดคราวกับอยู่ในหัวเขา แล้วเสียงนั้นก็หยุด เงียบ เงียบสนิทจนกันเริ่มหายใจไม่ออก เขาค่อยๆขยับตัวลุกขึ้น แล้วเดินไปเปิดประตูห้อง แต่ประตูเปิดเองก่อนที่มือเขาจะจับลูกบิด และเบื้องหลังประตูนั้น กลับเป็นตัวเขาเองที่ยืนยิ้มอยู่ในชุดนอนเหมือนกันเป๊ะ แต่รอยยิ้มของอีกคน กว้างจนผิดรูป ปากฉีกจนเห็นเหงือกและฟันทุกซี่ ถึงทีฉันตื่นบ้างแล้ว เสียงของอีกคนแหบพร่าเย็นเยือกก่อนมันจะคว้าคอกันกระชากเข้าไปในความมืดสนิทเบื้องหลังประตูนั้น กันสะดุ้งตื่นสุดตัว เขากระโดดจากที่นอนมาหอบหายใจแรงๆในห้องนอนที่ไฟเปิดอยู่ เขาดีใจสุดขีดที่รอดมาได้ ในที่สุดเขารีบวิ่งออกจากห้องเดินลงบันไดเปิดประตูบ้านออกไปสูดอากาศยามเช้า แต่ข้างนอก ไม่มีอะไรเลย มีแต่พื้นปูนแห้งที่ทอดยาวไปสู่ความว่างเปล่า ฟ้าเป็นสีดำ ต้นไม้ บ้านเรือน ท้องถนนไม่มีอยู่เลย เสียงหนึ่งดังมาจากข้างหลัง ใกล้มาก แกคิดว่าแกตื่นแล้วงั้นเหรอ เขาหันกลับไป เห็นตัวเองนั่งอยู่บนเตียงในห้องเดิม กำลังยิ้มอยู่ในเงามืด พร้อมเสียงนาฬิกาที่กลับมาดังอีกครั้ง ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก